Happy birthday to คุณย
เฮยูเฮ
าย Happy birthday to คุณยา
Happy birthday to ยา
เฮยูเฮโย
ย
Happy birthday
เฮ้ย นี่มันแรปเปอร์นี่มันหลานคุณยายของแท้นะ Hey yo
เออ
เฮ้ยโยโยโย
yo what's up
ธรรมดายายฉันเป็นแรปเปอร์อะ
แรป
เอ้ยยายฉันด้วยยายทุกคนเป็นแรปเปอร์หมดนั่นแหละมาดูเรื่องฮาๆของยายกันดีกว่า
คุณยายคือแรปเปอร์นั่นคือแรปเปอร์
แรป
ท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ MLG News และวันนี้เรามีข่าวด่วนมาบอกนะครับเฮ้ยข่าวอะไรอะ
นั่นน่ะดิ
วันนี้เป็นวันเกิดของแรปเปอร์คุณยาย เฮ้ยนั่นมันยายฉัน
ยายฉันด้วย
นี่ เรามาอวยพรให้เขาดีกว่านะครับในวันเฉลิมฉลองครบรอบ
เฮ้ยยายจริง
68 ปี ให้ตายเถอะนี่พวกเรามาปาร์ตี้ที่บ้านกันแต่ฉันลืมวันเกิดคุณยายของฉันเฉยเลยอ
โห
โอ้แปลก
เอา
ะ
มากเลยอ่ะ
ทำไงดีอะทำไงดี
งั้น
คุณยายจะโกรธไหมเนี่ยฉันก็ไม่รู้เหมือนกันป่านนี้คงงอนฟันกรามหลุดแล้วมั้งฟัน
นั่นดิ
เฮ้ยโทรศัพท์
ปลอม
โทรศัพท์
โทรศัพท์
อะ
มา
โทรศัพท์คุณยายโทรมาเปล่าเพื่อน
เฮ้ยจริงเหรอ
เฮ้ยยายโทรมาเปล่ายายโทรมา
ไม่เขาต้องโทรมาเพราะว่าโกรธพวกเราได้เลยจุ๊บแจงเธอจะรับหน่อยดิไปรับสายด้วยดิ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ทำไมต้องเป็นฉันด้วยอะ
เฮ้ย
ฉันกลัวคุณยายว่า
มาฉันรับเองมา
อ่ะ
จะโดนอะไรไหมเนี่ย โย่หลานรักของยาย สวัสดีครับ นี่พอดีว่าวันนี้นะวันเกิดยายครบ 68 ปีพอดีเดี๋ยวยายจะไปหาหลานนะจ๊ะแล้วเจอกันนะโย่เบลอ ฮะ
โห
แต่เราไม่มีของขวัญให้ยายเลยอะคุณยาย
เออ
ยายไม่
โกรธเราแน่
ทำไงอ่ะ
สนเราเลยสักนิดอะ
เลยอะ
มี
เฮ้ย
เรา
เซอร์ไพรส์
ทุกคน
ปาร์ตี้อ่ะ
ฉันมีอันนี้
พวกเราควรทำเซอร์ไพรส์ไหม
ฉันมีอันนี้นี่นี่
ยังไง
ขี้เหรอ
อันนั้นน่าจะเป็น
นี่
เนี่ยเหรอ
อาหาร
มีอะไร
บู
กลางวัน จะหยิบมาทำไมอะแล้วหยิบมาทำไม
เอาก็เซอร์ไพรส์คุณยายไงอันนี้ของเล่นของเล่นของเล่น
โอ้แบบนี้ฉันว่าคุณยายน่า
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์
จะตัดหลานตัดหลานตัดยายกับพวกเราแล้วล่ะ
เออ เราไปซื้อของกินกันเถอะ
ดูดิเพื่อนดูโอ้โหนี่ไงโปสเตอร์
เฮ้ย เราทำบุฟเฟ่ให้ยายป้าไปซื้อ
สุดยอด
ใช่ใช่ใช่
แถวร้านค้าแถวนี้อะลองทำของอะไรบางอย่างไปดู
ไก่ทอดไม่ไก่ทอดไก่ทอด
ทำเค้กไหมหรือเค้กดี
เอ้ย ทำเค้กดีกว่าทำเค้กดีกว่า
เฮ้ย เค้กเหรอแต่ฉันทำเค้กไม่เป็นนะพวก
โอ้
เอา
เธอดู YouTube มาหรือยังอะมันทำไงอะ
ไม่ยากไม่ยากทำตาม YouTube
ไม่เป็นไรหรอกมีอะไรก็ใส่ๆเข้าไปเถอะยายกินได้หมดแหละ
ฮะ
แล้วแถวละแวกบ้านเรานี่คือเป็นไรอะมันสกปรกอะไรขนาดนี้ละแวกเนี้ย
ตุ่นๆทำไมเต็มไปหมดเลย
เนี่ย ฉันก็หยิบมาจากหน้าบ้านเลยแหละขี้
เฮ้ย ของขวัญของยายไม้ฟรี
โอ
ไม้ฟรี้เอามาตีหัวยายหรือไงนี่มันหลานอกตัญญู
เฮ้ยร้านข้างหน้ามีร้านขายของอะ
ฉันจะเอาขี้แยงเธอนี่แน่นี่แน่
เฮ้ย
เฮ้ยนี่ไง ร้าน The Local Store
แย่
24 ชั่วโมงด้วยเพื่อน
ว้าว
โอ้โหเป็นร้านที่แบบว่า
เปิด 24 ชั่วโมง
ดูหลอนนะพวกเราถือถุง shopping mall มาละ
เราซื้ออะไร
เอาไงดี
ฉันมาแล้ว
ดีเพื่อน
ซื้ออะไรเป็นของขวัญให้ยายดีจ๊ะอะไรอะ
เฮ้ย ฉันขอซื้อเป็นนี่น้องไก่
ซื้อได้เหรอ
โอ้ยเหนียวขนาดนี้ฟันปลอมยายหลุดชัวร์จุ๊บแจง
งั้นเอาน้ำแข็งไปเพื่อนน้ำแข็ง
น้ำแข็งด้วยก็ได้
น้ำแข็งหนึ่ง
ฉันซื้อนม
ฉันว่านะสิ่งที่พวกนายควรเอาเนี่ยคือนี่ฉันจะเอาเป็นหมวกวันเกิด Happy Birthday
ว้าว
ฉันซื้อ
ขาดอีกอย่าง
ฉันเอาไข่ฉันเอาไข่
ถั่วด้วยถั่วหมัก
นึงเอาอะไรดีเอาไข่เหรอ
ฉันเอาไข่
โอเคได้งั้นเอาไข่เพิ่ม เราจะทำไข่เจียวให้กับยายเป็นไข่เจียวปูเจ๊ไฝใหญ่แล้วกันนะ
เรียบร้อย
ว้าว
โอ้
เออ
พี่สุดหล่อครับทั้งหมดนี้ราคาเท่าไหร่ครับโอ้ยเอามาเยอะเชียวนะบอกนายเนี่ยทั้งหมด 300 เหรียญอู้ถูกม
เท่าไหร่ครับผม 10,000 เลยโอ้โห
แพงจัดอะ
าก นี่จริงๆถูกมากเพราะว่าพวกเราเป็นหลานของแรปเปอร์ชื่อดังอะเนาะเดี๋ยวยายเราก็มาจ่ายขอติดไว้ก่อนนะครับ
ใช่มา
อ้าว
เราไม่จ่ายหรอกเราจะมีตังค์
เฮ้ย
ไปดีกว่าไป
เฮ้ย
ที่ไหนเล่า
ดีกว่า
นายมาดูรูปเพื่อนยายก่อนดีคนเนี้ยแรปเปอร์ที่ดังไง
ใช่หรอ
ใครอ่ะ
แรปเปอร์ไททันเกวียนนะ
โอ้โห
อุ้ย เฮ้ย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 
เฮ้ยเหมือนป่ะ
ฉันว่าไม่น่าใช่นะนี่ไม่น่าใช่เพื่อน
เฮ้ยเฮ้ย
เอาเหรอ
ของยายฉันอะแต่น่าจะเป็นแรปเปอร์ชื่อดังเหมือนกันอะนี่
ไปเถอะไปเถอะ
อ๋อ
แรปเปอร์แมวแลบลิ้น
โอ้
ไปเถอะฉันว่าพวกเรารีบไปเตรียมตัวสำหรับการทำเค้กให้ยายดีกว่าว่าไง
เพื่อน บ้านแถวนี้เขานี่แบบว่าเขาแบบยังไม่ขายเหรอ?
เอาโอ้จุ๊บแจง ดูบ้านเขาอย่างงี้
เฮ้ย
บ้านเขาไม่มีใครเลยเหรอ่ะ
ยิ่งกว่าโจรอีกนะจริง
เออบ้านโล่งเลย
ฉันแค่อยากดูเฉย ๆอะ
บ้านจัดสรร
ๆก็เขาว่ากันว่าในหมู่บ้านของเราเนี่ยมันมีผีออกอาละวาดตอนประมาณตี 4ทุกวันน่ะเขาก็เลยย้ายออกกันหมดมีแค่ฉันเท่านั้น
เอาอีก
อ๋อ
แหละที่นอนหลับ
อะไร แค่พี่ไม้นอนกรนแค่นั้นเอง ไม่ใช่ผีเสียหน่อย
เอาเหรอ
โหย้ายหนีทั้งหมู่บ้านเลยเหรอ
ใช่
อุ๊ยกลับมาแล้วเอาล่ะพวกเรารีบเตรียมตัวดีกว่าก่อนที่ยายจะมาเราต้องทำให้เซอร์ไพรส์ที่สุดเท่าที่จะทำได้นะ
ใช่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 เรา
ไปทำเค้ก
วางเค้กวางเค้ก
ทำ ๆ ๆ ๆ
มาวางของดีกว่าเราซื้ออะไรมาบ้างอะเริ่มจากการบิวเค้กก่อนเลยนี่ใส่ไข่ลงไ
เฮ้ยไข่
อุ้ยมีไข่
ป แล้วพวกนายเอาอะไรมาอีกอะใส่หมวกวันเกิดฉันลงไปด้วยอะ
หัวปาร์ตี
ใส่หมูปาร์ตี้ ใส่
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 นม
นมใส่นม
นม แล้วก็วัตถุดิบอันสุดท้าย
เอากลายเป็นเค้กเลย
อุ้ยใส่ไก่จุ๊บแจงลงไปก็กลายเป็นเค้กฉันคิดว่ายายฉันเนี่ยจะต้องชอบแน่นอนเลยนะกลิ่นมันหอมอบอวล
เฮ้ย
อือ
มาก
เค้กไข่
เอางี้เราเตรียม
หือ
ไก่
อร่อย
สถานที่ด้วยดีป่ะ
เอ๊ะ
เอาสถานที่แบบเจ๋งๆเฮ้ใช่เหรอมา
มีคนเคาะประตู ใช่
จุ๊บแจงคิดไปเองนะไม่มีใครหรอกนะเรามาเตรียม
นี่มันปึ้งปึ้งเลย
ฉันว่าฉันเปลี่ยนโปสเตอร์ดีกว่าโปสเตอร์นี้มันดูแบบ alone เกินไปงานปาร์ตี้มันต้องเปลี่ยนโปสเตอร์หน่อย
อ๋อ อย่างเงี้ยรูปโซนิกออกไปรูปโซ
โอ้
นี่เป็น
นิกออกไป
โห
รูปเชรค Happy Birthday Girl
เนี่ยนะเค้ก Happy Birthday Girl
โอ้ย
โอ้โฮ โคตรร็อกอะ
ร็อกเกิน
เอ้ ย Happy Birthday แบบโรบอกเฮ้ยนี่ฉันติดอันนี้ลงไปด้วย
สุดยอด นะ
อยากแบบว่าติด ใส่รุ้งเนี่ยใส่รุ้งวันเกิดเห็นไหม
ติดดิตรงไหน
ติดแล้วเนี่ยติดแล้วมีอะไรอีกอ่ะเอาอะไรอีกเอาอะไรอีกเอาอะไรอีก
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วอ๋อนี่เนี่ย อืมรูปเหรอ
ฉันว่านะยายฉันน่าจะชอบอะแค่นี้เพราะว่าเรามีงบอยู่แค่นี้เนาะ
โอ้แต่บ้านนี้ดีจังเนาะห้องอาบน้ำนี่แบบบ้านโล่งโจ้ง
เออ
อุ๊ย
เฮ้ย
เฮ้ยเอ้า
ยายมาแล้ว
ใจมาแล้ว
ใครมา
เฮ้ย
คุณยาย
ติ้งนองติ้งนองใช่เปล่าใช่เปล่าลองเปิดประตูดูดิฉันลอง
อ่ะ
search อู้
ใช่
เฮ้ยใครก็ไม่รู้อ่ะใส่ชุดสีม่วงๆอ่ะ
ๆ ๆ ๆ
สวัสดีครับคุณยาย
สวัสดีครับ
อุ้ย
โอ้โหยายจัดเต็ม
เฮ้ย yo what's up หลานโอ้โห
โอ้โหทอง ทองแท่งโอ้
รวย
รวย
โห
จัด
เกินนี่มันใช่ยายจริงปะเนี่ย
อือหือ
สวัสดีครับคุณยาย
โอ้พอดีใส่กุชชี่ทั้งตัวจนจำไม่ได้เลยเหรอโยหลานเอ้ยสวัสดีครับยาย โอ้นั่นกลิ่นอะไรนะกินเค้กเหรอใช่แล้วครับ
ใช่ครับยาย
พวกเราทุกคนเนี่ยรวมตังกัน ติดไว้ที่ร้านลุงแต่ว่าพวกเราทำเค้กอย่างสุดฝีมือเลยครับโอ้
อุ้ย
ร้านทำทั้งทีให้ตายสินี่มันสุดเจ๋งจริงๆเลยนะแล้วยายหันไปไหนเค้กอยู่นี่ครับยาย
อืม
โอ้เห็น
เอางี้พวกเราตัดเค้กให้ยายดีกว่าจุ๊บแจงตัดที
ได้เลย
จัดเลยจัดเลย
ได้เลยครับ
พวกเรารอ Happy Birthday
Happy
มี birthday
Happy birthday to
birthday
to ยายโอ้ย
you
โอ้
ยาย
งั้น
ยยาย
ยายเซลฟี่
ยายลง
โพสต์อย่าลงรูป
ยายเซลฟี่
story แป๊บนะโอ้โห เค้กนี่มันฮอตสุดๆไปเลยนะโอ้โหและแถมว่ามันอร่อยด้วยนะหลานรัก โย่ <laughs> เอาล่ะแต่ยังไงก็เถอะวันนี้ยายมีคอนเสิร์ตงั้นยายขอตัวนะหลานรัก
อืม
Peace โอ้ยายจะรีบไปไหนล่ะครับยายเพิ่งกินแค่นี้เดียวเอา
ยายไม่กินสักหน่อยอ่ะ
เออยายกินนิดเดียวยายไปแล้วเหรอ
เอาใจไปเลย
นั่นไปแล้ว
โอ้โห
โอ้ยงั้นที่เหลือพวกเราก็ต้องกินกันเองอะดิแต่ฉันไม่อยากกินเค้กที่มีส่วนผสมของไก่อะ <laughs> มันดูประหลาดอ
ทำไมอะอร่อยจะตาย
ใส่หมวกเข้าไปด้วยหมวก
ะ
เค้กไก่ทอดไง
งั้นตอนนี้เรามาแบบปาร์ตี้กันดีแบบเอ้ย
เฮ้ยข่าวใหม่
ข่าวด่วนครับข่าวด่วนเกิดอะไรขึ้นอีกอะอย่าบอกนะว่ายายเกิดอุบัติเหตุ แรปเปอร์ชื่อดังคุณยายโพสต์ภาพเค้กนะครับวันนี้โอ้และเธอให้แคปชั่นด้วยว่าฉันรักเค้กที่สุดให้คะแนนเลย10 เต็ม 10ให้ตายเถอะและนี่ก็คือสถานที่ที่เธออัปโหลดนะครับฮะ
ไปรู้ได้ไงอ่ะ
นี่ เดี๋ยวก่อนนี่บอกที่อยู่เลยเหรอ
เฮ้ยออกข่าวอย่างนี้เลยเหรอ
อุ้ยเขารู้ได้ไงอ่ะปิดตูปิดตูเดี๋ยวคนเมือง
เฮ้ย นี่มันเกินไปบ้าเกินไปแล้วอะถ้าอย่างนี้หมายความว่าถ้าบ้านเราเนี่ยออกทีวีแบบนี้
นี่
แฟนคลับคุณยายก็อาจจะ
แล้วยายอ่ะ
บุกเข้ามาก็ได้นะ
ไม่นะ
อุ้ย
ยายมีคน follow 100 ล้านคน
เฮ้ย
ใครมา
สวยแล้วมีคนมาพี่กิต
เปิด
เปิด
เดี๋ยวเราจะเปิดเหรอ
ตูเลยนะ
สวัสดีครับยายหรือเปล่ายายลืมของยายลืมของเอ้ย
หาเอาเจ้าเอ้ยใครอ่ะ
อะไรอะนั่นเฮ้ย ฉันอยากได้เค้กของคนดังอ่ะ บ้าพวกเราไม่ได้ทำขายฟรีออกไปซะ
ไม่เอาไม่ให้
ออกไปออกไปอุ้ย
อุ้ย
นี่ไงมันจะมาเอาเค้กอ่ะ
เออ
ไม่ให้
ให้ตายเถอะจุ๊บแจ
ทุกคนเราต้องทำยังไง
งคนนับพันกำลังจะมาที่นี่คนนับพันกำลังจะมาที่นี่
เราไปเอาไม้ฟรีเพื่อน
ฉันถุยน้ำลายใส่เค้กแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
ไปเอาไม้ฟรี
เลย
มาขังเลยขังตัวเอง
เออไปเอาไม้ไปเอาไม้
เฮ้ยถ้าอย่างนั้นเราไปเอาไม้ฟรีเมื่อกี้อะเอามาตอกบ้านไหมจะได้ไม่มีใครเข้ามา
โอเคโอเค ฉันวิ่งแล้วเพื่อนฮึบ
ถ้ามันมาเมื่อไหร่นะคอยดูฉันจะเอาขี้เนี่ยแหละ
ยีมัน
นี่แหละ
โหดร้ายจังอ่ะ
ฉันจะเอาขี้ยีมันนี่
ไปเพื่อน
ฉันเอาขี้ใส่ให้มันดม
ใช่จะเอาไม้
ค้อนค้อน
ละเลง
โอเคฉันได้ของมาแล้ว เฮ้ยตอนนี้เราตอกกำแพงทุกอันในบ้านเลยดีไหมหรือไงดี
อืมก็ดีนะ
เราตอกยังไงอะเราจะตอกยังไงดีอะ
อืม
ฉันก็ไม่รู้อ่ะ
เราต้องทำยังไงบ้างอะหรือว่าเราตอกได้เลย
อ๋อข้างบนข้างบนเพื่อนเราปิดหน้าต่างข้างบน
เอาบนบ้านเหรอบนบ้านเหรอโอเคโอเคไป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 
โอเคงั้นเราเริ่มจากการปิดหน้าต่างข้างบนก่อนแล้วกันนะโอ้ยนี่จุ๊บแจงแบบนี้ถูกต้องเลย เอาแบบนี้แหละ
ช่วยกันปิดแล้วช่วยกันปิด
เออ
โอเคครับผม อึ๊บตอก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 แบบนี้คงไม่มีใครเข้ามาได้แล้วล่ะเยี่ยม
เอาท้ายท้าย
เฮ้ยที่บ้าน
สุดยอด
เออ
เรามี Energy Drink ด้วยทุกคน เดี๋ยวเราไปเตรียมตัวสำหรับชั้นหนึ่งด้วย
ไปชั้นล่าง
ไอ้พวกแฟนคลับบ้าๆเอ้ยมันมาแล้วเฮ้ย
เฮ้ย
นี่เปิดประตูให้ทีนะฉันอยากกินเค้กของคนดังอ่ะคุณยายคนนั้นอัพโหลดแล้วบอกว่านี่มันอร่อยที่สุด
มันทุบหน้าต่างเรา
อุ้ย
เอาแล้วข้างล่างเราไม่ได้ทำอ่ะ
สวยแล้วไง ตอนนี้ไฟของที่นี่ดับหมดเลยมีหวังเราโทรหาตำรวจไม่ได้แน่ตอนนี้เราต้องรีบกันไม่ให้คนพวกนั้นเข้ามา
เขาบอกให้เอาไม้เบสบอลมาไม้เบสบอลอยู่
เอาไม้
มีไม้ไหม
ไหน
เบสบอลข้างบนเพื่อน
ขอไม้หน่อย
ไม้เบสบอลอยู่ไหนอะมีใครเจอไม้เบสบอลบ้าง
ข้างบนข้าง
นี่
ข้างบน
บนนี่ไง
อุ้ยอยู่ให้รอด ก่อนจะ6 โมงเช้า ให้ตายเถอะสิ่งที่พวกเราทำคือพยายามเอาไม้ไปเติมฟืนเพื่อที่จะให้มีแสงสว่างอยู่ตลอดเวลาและอย่าลืมทำการตีไอ้พวกแฟนคลับคุณยายให้ตายไม่งั้นนะถ้ามันเข้ามาเราตายแน่ดื่ม
โอ้โห โอ้โห
Energy Drink เพื่อเพิ่ม Energy แล้วก็ห้ามตาย ก่อน6 โมงเด็ดขาด
ห้ามตายซะด้วย
โอ้โห
โอ้ my
ง่ายเลยอะให้ตาย
โอเค
god
ได้เวลา
เหอะ
ฟาดแฟนคลับแล้ว
และห้ามให้ ความฮอตกับ Energy ของนาย ตกเหลือศูนย์
อุ้ย
โอ
ไปเพื่อนเราพร้อม้
โอ้ห้ามให้หลอดใดหลอดหนึ่งตกเหลือศูนย์เด็ดขาดจ้
พร้อม
ได้ล่ะ
า
พร้อมฟาด
ฉันพร้อมเหมือนกัน
ฉันฟาดเองฉันฟาดเอง เอ๊ะ
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยดังหัวเลย
เฮ้ย ดังเฮ้ยนี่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 เฮ้ยได้โปรดเธอฉันขอหน่อยนะนะนะเอ๊ะออกไปซะ
โหตีนหัวขาดตับ
มีใครมาอีกไหมโน่นโน่นมาแล้วมาแล้วเค้กคุณยายเอ๊ะ
โอ
เพื่อนไม้อยู่ไหน เติมฟืนเติม
ฮะ
ไม้อยู่
ฟืน
นู่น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 พี่ไม้จัดการมัน
หวดหวด
เราต้องคอยเติมฟืนด้วยนะตอนนี้รู้สึกว่าไฟยังไม่มอดนะ
นี่ฟืนอยู่นี่
เก็บไว้ให้ดีๆเก็บไว้ให้ดีๆ
เอาเย่
energy ของเราใกล้จะหมดแล้วฉันเริ่มง่วงนอนเราต้องไปกินเครื่องดื่มชูกำลังด้วยเพื่อน
หวด
มาละฉันขอดื่มเครื่องดื่มชูกำลังก่อนว่าไง
เฮ้ยนาย เปล่าจะให้เฝ้าที่ฉันจะเอ้ยเฮ้ยโอ้โห
อุ๊ยฉันขอดื่มเครื่องดื่มชูกำลังก่อนจุ๊บ
หวด
พวกนายทุกคนอะอย่าลืมมาดื่มด้วยเร็วเร็วขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวฉันเฝ้าให้
ตะกิดฝากดูห้องน้ำด้วย
เฮ้ย ไป
เฮ้
ลงไปลงไป
ยรู้สึกว่าบ้านเขาจะอยู่แถวนี้นี่นะ เฮ้ย
ช่วยดูแลด้วยเราขึ้นไปข้างบนก่อน
น่ากลัวชะมัดเลยเหล่าแฟนคลับพวกนี้มันทำลายหน้าต่างของพวกเราไปหมดเลยอะถ้ามันปีนเข้ามาได้แล้วก็เอ้ย เอ้ย มันเริ่มบ้าคลั่งขึ้นเรื่อยๆมันเริ่มบ้าคลั่งขึ้นเรื่อยๆฉันจะกลืนกินเธอจุ๊บแจงอุ้ย
ไม่ได้กินหรอกเค้กนี้ก็ไม่ได้กิน
เฮ้ยพี่กิต
อ้าว
เอาตะกิดตาย
ตาย
ตายได้
เหรอ
เหรอ
ไงอ่ะ
ไม่รู้ฉันชุบพี่กิตแล้ว
หมดไงพลังหมดไง
อย่าให้ค่าใดค่าหนึ่งหมดเด็ดขาด
คุณกินช้าเกินไปไง
อ๋อ
ตื่นขึ้นมาหรือยัง
ตื่นแล้วตื่นแล้วตื่นแล้วเมื่อกี้กำลังเดินลงบันไดตกใจหมดเลย
ตีหนึ่งเหรอเพื่อน
ตอนนี้ตี 1แล้วเราต้องพยายามบริหารร่างกายของตัวเองให้ดีๆดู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 ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
เอ๊ะ
เฮ้ยข้างบนล่ะข้างบนมันมีใคร
เฮ้ยขวด
มาหรือเปล่าข้างบนฉันขอไปดูข้างบนแป๊บ้
ข้างบนด้วยเหรอขางบนมันเราปิดไว้อยู่นะ
อ๋อข้างบนเราปิดหน้าต่างหมดแล้วใช่ไหมโอเค
เราปิดไปแล้วปิดไปแล้ว
ใช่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 
ฉันทำการดื่ม Energy Drink ก่อน
ขวด
ใครที่แบบว่าพลังงานใกล้จะหมด
พี่แป้งเฝ้าแทนทีพี่แป้งเฝ้าแทนที
ได้ฉันลงไปแทนฉันลงไปแทน ฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ยมันมาแล้วเฮ้ยฉันเห็นข่าวนะโอ้ยเฮ้ย
ตีเลยเพื่อน
เราต้องค่อยๆอ้อมไป เฮ้ยฝั่งตู้เย็นก็มี
ที่นี่ไม่มี
อี
อุ้ย
มันมีอีกไหมเราเฝ้าคนละหน้าต่างเลย
โอ้ย
ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้การแล้วก็ฉันจะถือปืนแล้ว
ตู้เย็นอยู่ละ
ไอ้พวกนี้มันต้องยิงปืนใส่มัน
Energy Drink อยู่ไหน
พี่ไม้ ฝั่งนู้นข้างหลังนาย เข้าไปเอ้ยโอ้ย
ตี ตีผ่านกระจกตีผ่านกระจก
ตีผ่านกระจกเลยเหรอ
นี่หลังทีวีจะตีแล้ว
ฮ่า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 
ขอไปเอาเอ้ย energy หน่อยนิดนึงนะแป้งดูก่อน
สุดยอดสุดยอดสุดยอด นี่จุ๊บแจงคอยดู
ฉันอยู่คนเดียวเพื่อน
ฉันน่ะนะ จะใช้ของแรงใส่พวกมัน นี่คือปืน
เติมไฟ
นี่
เติมให้หน่อยไม่ว่าง
เดี๋ยวพี่เติมเองเดี๋ยวพี่เติมเอง
เติมไฟเพื่อน
ฉันจะเป็นหน่วยเฝ้ายามตอนนี้ตอนตี
ขอเติม energy แป๊บ
2ไม่มีใครสามารถเข้ามาในนี้ได้
เฮ้ย หวด
ย่า เป็นไง
คนจะหลับจะนอนมาทำ
รู้สึกปืนมันจะเบากว่าอีกนะหรือว่าปืนสามารถฆ่าเพื่อนได้อ๋อปืนเอาไว้ฆ่าเพื่อนเหรอ
ขวด เฮ้ยอย่า
เราจะฆ่าเพื่อนทำไม
ฆ่าแฟนคลับเถอะขอร้อง
อ๋อโอเคได้เราต้องปกป้องบ้านนี้จากเหล่าแฟนคลับเดนตาย
หัวผ่านหน้าต่าง
ใครเข้ามาแล้วก็ฉันจะหวดให้หมดเลยเอส
อาม่านี่มีอิทธิพลจริงๆนะ
ใช่เราไม่น่าทำเค้กให้เขาเลยอ่ะเราน่าจะทำขี้ทอดเอ้ย
อุ้ย
เอาสล็อตตาย
ฉันตายเพราะฉันลืมกิน energy drink เดี๋ยวฉันชุบแป๊บ
เอาไว้นะ คือไปกินเอจีดิ้งก่อนเหลือครึ่งนึง
ชุบแล้วฉัน
เกรง
มาอีกแล้ว
ชุบแล้ว
เกรงเกรง
อยู่ไหน
ฮัลโหลฮัลโหลคุณยายสร้างเรื่องไว้แล้วนะครับเนี่ยทำไมแล้วหลานโอ้ยมีแฟนคลับคุณยายมาเต็มไปหมดเลยครับ
เอ้ย
พวกเราปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้แล้ว
รอแป๊บ energy drink แป๊บ
สู้ๆนะ หลานนะเอ๊ะ เร็วเร็วเร็วตอนนี้มัน้ค่อยๆมาขึ้นเรื่อยๆอ่ะมันเหมือนมันมาเยอะขึ้นนะเนี่ย
อู โอ้ยนู่นหน้าคอม
จบครับ
มันมาเป็นล้านตัว
เป็นล้านเลยเหรออุ้ย
ฉันเหนื่อยมากฉันขอแช่น้ำที่ขาแป๊บ
ข้างเตาผิงข้างเตาผิง เอ้ยตอนนี้ท่อนไม้เหลือ
ในระหว่างที่เพื่อนๆกำลังวุ่นวายอยู่นั้นฉันก็สบายฉันสบาย
กิด
ท่อนไม้เหลือ3
เฮ้ยเสียง
ใคร
ได้ข่าวว่าที่นี่เนี่ยขายเค้กแสนอร่อยเหรอพวกเราอยากได้เปิด
เอา
มารัว
ประตูให้พวกเราทีไม่มีทางที่จะเปิดเด็ดขาดกลับไปซะ
อย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง
ขอไป
ที่นี่ไม่มีคุณยายคุณยายกลับไปแล้วคุณยายกลับไปแล้ว
กลับไปซะ
เอาเนจี้กัน
อุ้ยตุ๊
จบครับ
อุ้ยเกือบ เราควรจะปิดไฟไว้นะพวกมันจะได้ไม่รู้ว่าพวกเราอยู่ในบ้านอ่ะ
เฮ้ย แม่งฉันขอไปเอา
มันจะได้คิดว่าคุณยายไปที่อื่นแล้ว
Energy Drink ฝากคนนี้ด้วย
เฮ้ยโอ้โหมีคนปิดไฟก็เราปีนเลย
งั้นเราฝั่งคนนี้แล้วกัน
แกตายแน่ไอ้พวกบ้าเอ้ยตี 3แล้วเพื่อนๆเราจะต้องรอดเอ้ย energy ลืมกิน
พี่กีดไม่ตี
energy ลืมกิน
กินจี้วุนเกะ
ลาก่อนมวลมนุษยชาติลาก่อนเพื่อนีมนุษย์
อ
เติมไฟหน่อยพี่กิตเติมไฟหน่อย
มีกันคัน สวบ
เอาเรื่องขอเวลาหน่อยให้มันลดกว่านี้หน่อย
พี่กิตลงพี่กิตลง
เรียบร้อยเรียบร้อย
ตี 3 แล้ว
โอ๊ย หนาว
พี่ไหม
ฮะ
แฟนคลับมา
ไหน ผมมันถือปืนแล้วไหม
ถือปืนเลยเหรอ
วิ่งมาเอาปืน
เฮ้ยมาแล้ว อาจจะมี impostor ในหมู่พวกเราก็ได้นะเพื่อน
นายแหละสล็อต
มีแค่นายคนเดียวแหละที่ป่วนชาวบ้านอ่ะเปิดประตูให้หน่อยนะ เฮ้ยแล้วไอ้ข่าวบ้านนั่นมันนำเสนอข่าวบ้านเราทำไมก็ไม่รู้ โทษทีนะพอดีมีข่าวอะไรที่แบบว่าหาแสงได้ฉันก็เสนอข่าวไปหมดกันแหละจะทุบทีวีดีไหมเนี่ย
โอ้ยไอ้พวก สถานีหาแสงนี่เอง
ใช่นั่นๆๆข้างหลังข้างหลังข้างหลังฉันจะเอาเค้ก
จัดการแล้ว
เฮ้ยพวกนายนี่มันบ้าเกินไปแล้วนะ
เดี๋ยวพี่ดู
เราควรที่จะทำยังไงดีเราควรลองเอ้ยเราลองเปิดประตูไหม
อืม
Energy
เปิดไม้กั้นไว้ดูซิว่ามันจะ
พี่แป้งฝากหน่อยนะ
สามารถทะลวงบ้านนี้ได้หรือเปล่ามันจะสามารถเปิดประตูบ้านเราได้บ่
ขอไปเอา energy แป๊บ
<laughs> ได้กลิ่นหอมหอมกลิ่นหอมหอมได้กลิ่นขี้หรือเปล่าเนี่ยอันนี้
เอ้ยอันนี้เป็นกระสือหรือเปล่ามาดมขี้
หรือเปล่า
เออเป็นกระสือเหรอ
เฮ้ยเอามาทำไม
ฉันทำการดื่ม Energy Drink
เออ
เฮ้ยเติมไฟด้วยขอเติมไฟขอเติมไฟหน่อย
แล้วต้องไฟ
อย่าพึ่ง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 เดี๋ยวไปไม่
มันเหลือสาม
ไฟเรา
พอ
มัน
เหลือน้อยแล้วเหรอ
เหลือสามก้อน
อุ้ย ไม้เหลือน้อยมากโอเคโอเคถ้าอย่างนั้นรอจนกว่าไฟจะเอ้ย
ตบเพื่อนน้องดอก
ไม้จัดการมัน จะบอกว่าอันนี้นี่มันเล่นง่ายมากเลยนะเพราะ
อย่าห้าละเพื่อน
เติมไฟเติมไฟพี่แป้งเติมไฟ
ว่าพวกเราเนี่ย แค่แบบไอ้นี่เท่านั้นเองเดี๋ยวฉันเติมเองเดี๋ยวฉันเติมเอง ฮึบ ทำการเติมไฟฮะ
ขวด
ไฟจงโชติช่วง ปึ้มเฮ้ยเติมไฟอยู่เติมด้วยดิอย่ามาเผือกนะเกียก็โดนตีหรอก
ไอ้ตีไป
ไม่ต้องยุ่ง
มีใครอีกไหมมีใครอีกไหม ฉันว่านะฉันอาบน้ำดีกว่า
เฮ้ยไม่
ฉัน
หวด
คิดจะช่วยเพื่อนเหรอ
เนี่ยเดินจนเหงื่อไหลใครย้อยไปหมดละ ถ้ามีคนแอบดูฉันอาบน้ำแล้วก็พวกมันของโลกโหโรคจิต
โอเคฉันแอบดูนี่ไงมาแอบดู
ไอ้โรคจิต
มาแอบดูอยู่
ทำไมอ่ะ
ไอ้บ้าบอจริงมันโรคจิตมันแอบดูฉันอาบน้ำอะเมื่อกี้
เอา
ดีนะฉันถอดเสื้อไม่หมดอะฉันเหลือผ้าเตี่ยไว้ตัวหนึ่ง
ห้องน้ำยิ่งโปร่งๆอยู่
ตอนนี้ตี 5แล้วครับตี 5แล้วเหลืออีกแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นนู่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 น
ไม่ถึงก็จวน
โป๊ะ
สวย ฮะ
เย้เอาจุ๊บแจง
สวยตายสวยตาย
แจ้ง
Energy หมด
เอจีหมดเอ้ยเอจีหมดเอจีหมด
จุ๊บแจง Energy หมด ย่า ทำการดื่มฮะดื่มเชือกพวบ
อ่าฮะฉันกลับมาแล้วเพื่อน
แหม
ฉันอยากรู้จังเลยนะว่าถ้าไอ้เจ้านั่นเนี่ยมันเข้ามาได้จนสำเร็จ
แล้วไปดื่มทีไป
เอา
มันจะเกิดอะไรขึ้นเอาพี่กิต Energy หมด
ดื่มกัน 3 คนเลยนะ
กำลังกระโดดเลยโถ่เอ้ย
เหมือนกัน
นายต้องดูแลตัวเอง
ไป
ถ้าเกิดว่าพวกมันเข้ามาได้อะมันจะเกิดอะไรขึ้นมันจะทำอะไรพวกเราหรือมันจะแค่เดินไปกินเค้กเท่านั้น
ไม่มันจะไปรุมสกรรมไง
ไม่ตายเหรอ
งั้นพวกเราปกป้องบ้านนี้ก่อน ปกป้องบ้านไว้ก่อนครับอย่าปล่อยให้มันเข้ามาโอ้
หยิบเอจีไว้เลย
มันมาอีกแล้ว
ตีเลยสล็อต
อี ฉันว่าแฟนคลับของคุณยายนี่หน้าตาคล้ายๆพ่อแปลกๆกับแม่แปลกๆนะว่าไหม
เออ
น่าจะเครือเดียว
นั่นน่ะดิ
บอสแปลกๆ
กัน
น่ากลัว
ด้วยครูแปลกๆด้วยเครือเดียวกัน นี่มันเป็นพวกบ้านะเนี่ย
เฮ้ยโน่นห้องน้ำเออ
ตบครับ
ตีห้าแล้วตีห้าแล้วทุกคนอีกแค่อึดใจเดียวเท่านั้น
ตีห้ามถึงกระโจน
อีกแค่อึดใจเดียวเท่านั้น
แจ้งห้องครัว
เราจะพ้นแล้วเมื่อไหร่แฟนคลับมันจะหมดสักทีอะ
มาเยอะจริง
ตัวตึงสวิง
พี่กิต
ฮะ เฮ้ยนายเอาปืนเลยเหรอ
ฉันยิงนายไป2 ทีนายก็ไม่ยอมตายสักที
เอาไม่ตายอ่ะ
เฮ้ย
ยิง
เมื่อไหร่จะเช้าเนี่ยฉันได้กลิ่นแสงอาทิตย์แล้ว
โอ้
โอ้โห
รออีกแป๊บเดียวเพื่อนๆรออีกแป๊บเดียวมันมาอย่างต่อเนื่องเลยตอนนี้
เหนื่อยแล้วนะ
ห้องครัว นี่แน่
พวกเราบุกเข้าไปเลยโทรหาตำรวจโทรหาตำรวจก่อนที่จะเช้า
ขอไปกิน Energy
เร็วเร็ว
เราควรโทรหาแต่เรียกนะเพื่อน
ก็ตำรวจมาไม่ได้เพราะว่าที่นี่เนี่ยมันไฟดับยังไงล่ะไฟดับจนถึง6
ใช่ มีคนบุกรุกอ่ะ
โมงเช้า
ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำ
ฮะจัดการเย้
โอ้
วู้ แล้ว ตำรวจก็มาจัดการเราแฟนคลับ
ตำรวจ
โอ้โทษทีนะพวกเราเพิ่งได้รับสายจากพวกนายนะแล้วเราก็ได้หยุดเรื่องราวนี้ไว้แล้ว เอ๊ะ
ว้าว
ว้าวขอบคุณมากเลยนะคุณตำรวจเอ๊ะเดี๋ยว
Yeah
เดี๋ยว
อ้าว
แต่ว่าพวกนายทำผิดกฎหมายนะรู้ไหมว่านายเนี่ยทำร้ายเราแฟนคลับไปเยอะเลย เอ๊ะ
อ้าว
ไม่ใช่คุณตำรวจ คุณตำรวจ คุณตำรวจ อะไร
ไม่นะ
จับพวกเราทำไม
อ้าว
เพราะเรา
เราไม่ใช่กลุ่มแฟนคลับเดนตายนั่น ฮะ
ไม่
ไม่นะ
ติดคุก ending
ไปแล้ว
โดนคุกเหรอ
ฮะมันมีหลาย ending เหรอ เย้และก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเกมแปลกๆค่ะ และก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเกมแปลกๆในการฉลองวันเกิดให้อาม่าของพวกเรานะคะหรือว่าคุณยายแสนรักของพวกเรานั่นเอง
เออแรปเปอร์ยายแรปเมายาย
ยายนอนไม่รู้เรื่องเลยแฟนคลับบุกบ้าน
แต่ว่าฉากจบนี่มันดูหลอนไปหน่อยนะเพราะว่าพวกเราเนี่ยก็แค่ทำร้ายกลุ่มแฟนคลับแต่ว่าไม่คิดว่าเขาจะตายอ่ะเนาะ
เออตี
เออ
นั่น
จนตายเลย
เราแค่ตีให้สลบ
น่ะดิ
เอาเป็นว่าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย